ถ้าพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและเขาสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับยังไงเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วผมได้เคยประกาศไปแล้วว่าไม่สามารถที่จะโหวตให้กับแคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทยได้
ในส่วนของเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยคงเป็นภาระหน้าที่ของพรรคที่ได้รับคะแนนเสียงอันดับหนึ่งนะครับตามกลไกรัฐสภาเนี่ยในการไปรวบรวมเสียงในสภา นะครับส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเองไม่ว่าจะเป็นบทบาทใดเราก็สามารถทำงานได้เต็มกำลังความสามารถ
แล้วณตอนนี้คือมีความเป็นไปได้สูงไหมครับที่พรรคกล้าธรรมจะร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยสองพรรคครับ
ก็เดี๋ยวดูดูสรุปตัวเลขก่อนครับ อันนี้ยังพูดอะไรไม่ได้
วันนี้ขอพูดถึงเฉพาะเรื่องของพรรคภูมิใจไทยก่อนนะครับ ยังมีเวลาที่จะ ดำเนินการตามขั้นตอนเพราะว่าความชัดเจน ที่เป็นทางการ ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ พรรคภูมิใจไทย น่าจะมี จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากการเลือกตั้ง ในวันนี้ เป็นลำดับที่หนึ่ง แล้วก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่าน ให้ทราบ ว่าสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้มอบให้กับพรรคภูมิใจไทยในวันนี้ ถือเป็นชัยชนะ ของพี่น้องประชาชน ไม่ใช่ของสมาชิกพรรคภูมิใจไทย แต่เพียง กลุ่มเดียวเท่านั้น
สำหรับในเรื่องของผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับก่อนอื่นผมเองก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งแล้วก็ออกเสียงประชามติในวันนี้นะครับถึงแม้ผลการเลือกตั้งอาจจะยังไม่ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้เป็นข้อสรุปนะครับอย่างเป็นทางการ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมเองต้องแสดงความยินดีอย่างหนึ่งที่อย่างน้อยๆผลการจัดทำประชามติในตอนนี้มีแนวโน้มสูงมากนะครับที่จะผ่านความเห็นชอบจากประชาชนในการเดินหน้าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับจากผลณตอนนี้ที่ดูเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับผลการเลือกตั้งเองนะครับในส่วนของพรรคประชาชนเองเราก็ยอมรับนะครับในส่วนที่ว่าดูจากคะแนนณตอนนี้ผลการเลือกตั้งณตอนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามที่ตัวผมเองนะครับแล้วก็แกนนำของพรรคทุกคนได้เคยแสดงจุดยืนแสดงความคิดเห็นไว้ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับว่าเราต้องเคารพในหลักการของกระบวนการการเมืองในระบบรัฐสภานั่นก็คือให้พรรคการเมืองอันดับหนึ่งเนี่ยได้เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน
พรรคเพื่อไทย เรียนอย่างนี้ครับว่าเรากราบขอบพระคุณ สำหรับพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งเดินหน้าระบอบประชาธิปไตยแล้วก็กราบขอบคุณทุกคะแนนที่ให้กับพรรคเพื่อไทยครับเป็นกำลังใจที่พวกเราจะเดินหน้าในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน ต่อไปนะครับส่วนเรื่องของผลการเลือกตั้งเนี่ยในขณะนี้ก็อาจจะยังไม่ไม่จบสิ้นนักนะครับยังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมคะแนนต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามพรรคเพื่อไทยยืนยันครับเรายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยนะครับยึดมั่นในระบอบรัฐสภานะครับก็คงจะเป็นภาระหน้าที่ของทางพรรคที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดนะครับในการไปเดินหน้าเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับส่วนพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใดนะครับเราจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถที่เรามีอยู่ครับ
ทุกเสียงที่สนับสนุนพรรคกล้าธรรมนะครับ ก็ รู้สึก ตื้นตันใจนะครับที่ พี่น้องคนไทย นะครับให้การสนับสนุนพรรคกล้าธรรมอย่าง อย่างที่เกินคาดหมายนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะครับ แต่แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ผลเป็นทางการนะครับแต่ก็ ก็พอจะดูออกได้บ้างว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไงบ้างนะครับ
ตรงนี้ที่มันเข้าเป้านี่คิดว่าเป็นเพราะอะไรฮะ หลักสำคัญสำคัญตรงนี้
ก็เพราะเราอยู่ในพื้นที่มาตลอดอย่างที่ผมเรียนแล้วว่า นะครับเรา พรรคเราเนี่ย รัฐมนตรีทุกท่านตลอดจนพี่น้องผู้สมัคร นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสสเก่าเนี่ยเข้าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็หมายความว่าเขาอยู่และดูแลพื้นที่นะครับมาโดยตลอดนะครับ
พรรคภูมิใจไทยมีการจะจับมือกับพรรคอะไรตั้งรัฐบาลหรือยังครับ
ตอนนี้อย่างที่ผมเรียนครับ เรายังไม่ได้รับทราบ ผลการรับรอง ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อย่างเป็นทางการนะครับเราก็คงจะรอให้มีความชัดเจน ให้เรียบร้อยเสียก่อน และในขณะนี้ก็แต่ละพรรคก็คงต้องทำการ ประชุมพรรคประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคถึงท่าทีและแนวทางของ แต่ละพรรคซึ่งก็ยังมีเวลาที่จะดำเนินการอยู่นะครับ
พรรคกล้าธรรมจะเป็นพรรคที่จะมาร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยด้วยไหมคะ
อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับว่า วันนี้ขอพูดถึงเฉพาะเรื่องของพรรคภูมิใจไทยก่อนนะครับ ยังมีเวลาที่จะ ดำเนินการตามขั้นตอนเพราะว่าความชัดเจน ที่เป็นทางการ ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ
แต่ณตอนนี้คือมีความเป็นไปได้สูงไหมครับที่พรรคกล้าธรรมจะร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยสองพรรคครับ
ก็เดี๋ยวดูดูสรุปตัวเลขก่อนครับตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้นะครับ
นะครับวันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่เราต้องเรียนว่าเราเคารพในการตัดสินใจของพี่น้องประชาชน นะครับในส่วนของเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยคงเป็นภาระหน้าที่ของพรรคที่ได้รับคะแนนเสียงอันดับหนึ่งนะครับตามกลไกรัฐสภาเนี่ยในการไปรวบรวมเสียงในสภา นะครับส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเองไม่ว่าจะเป็นบทบาทใดเราก็สามารถทำงานได้เต็มกำลังความสามารถ
ครับต้องบอกว่าเอ่ออย่างที่ได้บอกนะว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและเขาสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับยังไงเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรา ผมได้เคยประกาศไปแล้วว่าไม่สามารถที่จะโหวตให้กับแคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทยได้ นะเพราะนั้นณตอนนี้ก็อย่างที่ผมได้บอกไปครับเราไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่งกระบวนการณตอนนี้ก็คือเอ่อต้องเอ่อให้ทางพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับเขาได้ดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลก่อนครับ
ส่วนเรื่องที่จะต้องดำเนินการต่อไปนั้น เราคงจะต้อง มีขั้นตอนในการปฏิบัติ และสิ่งที่จะยืนยันได้อย่างดีที่สุดตอนนี้ก็คือ เราจะ ดำเนินการทุกอย่างโดยยึดถือประโยชน์ ของ พี่น้องประชาชนของประเทศชาติ เป็น เป้าหมายสำคัญนะครับก็คง ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพรรคการเมืองทุกพรรค บรรดาว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่ได้รับชัยชนะ ในแต่ละเขตทั้ง สี่ร้อย เขต รวมไปถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่ออีก หนึ่งร้อย ท่าน ขอแสดงความยินดี จากใจจริง แล้วก็หวังว่าพวกเราทุกคน ก็จะมา ร่วมกันทำงานรับใช้ชาติบ้านเมือง อย่างเต็มเต็มกำลังความสามารถเช่นกันไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทไหนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ